สวัสดีค่ะ วันนี้มิลลี่ได้อะไรมาคะ เป็น Gingerbread House นะคะ วันนี้เราไปที่มอริสันมา แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แบบ พายุฝนฟ้าคะนอง แต่ว่าเราอยากจะทำ Gingerbread ไง โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นGingerbread House นี่ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆทำกันเนาะ อ่ะ มิลลี่แกะเลยค่ะ
We got the sprinkles, some white snowflakes in there, like just little green dots, and then some red ones and some red, nice and Christmassy as well. Next we have the red icing, nice and Christmassy. I think this is to stick the bits of the house together. And then here's the bits of gingerbread for the house. So we've got the bit for the front and the back. Can't really see that bit. And then we've got the walls as well. And that's it. Okay, number 2. Lay out one end panel wall and pipe icing lines.
Gingerbread House เซตนี้พวกเราก็ไปซื้อมาจากมอริสันค่ะ น้องมิลลี่บอกว่าเคยเห็นขายที่มอริสันตัวหม่อมเองไม่ทันได้สังเกต แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่มาอยู่ประเทศอังกฤษก็ไม่เคยทำ Gingerbread House มาก่อนค่ะ แต่ความสุขของลูกก็คือความสุขของเรานะคะ สาวน้อยบอกว่าอยากจะลองทำก็จัดไปค่ะ พาเมลิสากับมิลลี่ไปซื้อที่มอริสันใกล้บ้าน ในกล่องก็มีอุปกรณ์มาให้ครบนะคะ โดยเขาก็จะมีไอซิ่งสีขาวสำหรับให้เราใช้ประกอบ Gingerbread House มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหิมะค่ะ แล้วก็มีไอซิ่งสีแดงมาให้ด้วย แต่ว่าเรามีไอซิ่งที่เคยซื้อมาแต่งเค้กอยู่แล้ว รวมถึงพวกช็อกโกแลตสีต่างๆ ก็เลยเอามาตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็เริ่มประกอบเอาตัวบ้านด้านข้าง ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็เอาไอซิ่งที่เขาให้มาทาด้านหลังค่ะ แล้วก็ค่อยๆประกอบจากหน้าบ้านข้างบ้าน แล้วก็หลังคา หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยไอซิ่ง ซึ่งเราก็สามารถวาดตามรอย gingerbread ที่เขาทำไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ไอซิ่งรูปทรงต่างๆ สนุกดีค่ะ นี่ขนาดว่าเรายังสนุกเลยนะคะ แล้วเด็กๆจะสนุกขนาดไหน นี่เราก็เปิดเพลงคริสต์มาสสร้างบรรยากาศทำไปเต้นไปค่ะ เสียดายว่าเมลิสายังเล็กอยู่ยังทำไม่ได้ แต่ก็ดูแม่หม่อมกับพี่มิลลี่เพลินเลยล่ะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ Gingerbread House ของเรานะคะ
การทำ Gingerbread House กับเด็กๆในอังกฤษถือเป็นกิจกรรมยอดนิยมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ครอบครัวจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน และก็สร้างสรรค์มันก็จะมีเซตแบบนี้ขายจากซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งนะคะ อย่างปีนี้เราก็ไปซื้อมาจากมอริสัน เดี๋ยวปีหน้าจะลองซื้อจากที่อื่นมาลองทำดูบ้างค่ะ ที่นี่ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งไม่ว่าจะเป็น Tesco Sainsbury แล้วก็ Asda นะคะ มักจะทำชุด Gingerbread House สำเร็จรูปมาขายในช่วงของคริสต์มาสแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ราคาประมาณ 6 ปอนด์ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ ในกล่องประกอบไปด้วยแผ่นขนมปัง ไอซิ่ง แล้วก็ลูกกวาดแบบต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าใครเก่งทำขนมก็ลองทำเองก็ได้นะคะ แต่ว่าหม่อมนี่ไม่ถนัดทำขนมเลยละค่ะ ถนัดกินอย่างเดียว กิจกรรมนี้มักจะกลายเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เด็กๆจะได้จดจำตลอดไป การทำ Gingerbread House ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างสรรค์ของหวานเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการสร้างบรรยากาศคริสต์มาสที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวอีกด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวไปกิน Gingerbread House ก่อน แต่ว่ามันสวยมากเลยอะทุกคนไม่กล้ากินมันสวยมาก มันน่ารักมากจะกินลงไหมเนี่ย แต่ว่ากลิ่นหอมหอม <laughs> ขาดกันนะคะ สวยแต่ไม่อยากกินแต่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนใจ วันนี้ไปก่อนแล้วละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ